ฮัลโหลมาอีกหนึ่งคลิปค่ะ เดี๋ยววันนี้สดาจะมาแจ้งข่าวสารเรื่องถั่ว ของพี่สาวกับพี่เขยเขาใช้มาแจ้งอีกแล้วสำหรับถั่ว และถั่วปักอ้ารสภูขนแล้วก็ถั่ว เขียวรสภูขนก็คือว่าจะมาแจ้งให้ฟังว่าสำหรับลูกค้านะคะพี่สาวและพี่เขยจะส่งของ วันที่1จากนี้คือสั่งได้ตลอดเลยแต่ว่าจะส่งวันที่1เป็นวันสุดท้ายและจะหยุดวันที่2 3 4 5 6 7 8กลับมาส่งอีกทีวันที่9เมษายนนะจ๊ะเพราะว่าพี่เขยกับพี่สาวจะกลับมาเชงเม้งอยากให้รีบสั่งแล้วก็ คือช่วงที่มีวันหยุดก็สั่งได้ค่ะแต่ว่า คือจะไม่ส่งของก็แค่นั้นนี่เธอฟินเอามาให้ฉันกินด้วย
อ่ะ
มา
เออเดี๋ยว
คือวันนี้แกะกินกันมาแล้วก็แบบโดนลืมไปว่าเขาใช้มาให้มาบอกแจ้งข่าวสาร ก็เลยต้องอัดเดี๋ยวจะหมดก่อนที่จะหมดก่อนนี่หมดไปหลายห่อมากๆแล้วกินกันไม่อยากจะบอกเศษซากถุงแห้งเหี่ยว อร่อยมากแนนซี่กิน ถั่วเขียวอยู่ปูขน
ตัวนี้ มันที่จริงตัวนี้ เนี่ยโซดากินตัวนี้อยู่
เรากิน ถั่วละ
เนี่ย โซดาโซดา
โอ้ยถั่วปากอ้าอุ้ยงง เรียกง่ายๆว่าถั่วกัญชาเพราะทุกคนเสพติดพี่แน็กกินพี่แน็กยังชอบเลยใช่ไหม พี่แน็กยังบอกเลยว่าอร่อยจริงๆถั่วนี้
อยู่บนรถหิวมาทีไรก็โซดาบอกโซดามีอะไรกินบ้างในรถ
ไม่ต้องนะสิ ดิฉันเอาไปญี่ปุ่นด้วย
เนาะ
บางทีอยู่ในรถมันเวียนหัวแล้วก็บนเครื่องบางทีนั่งนานๆเอามาเพลินกิน
แนนซี่บอกว่ามีอะไรบ้างในรถเอามากินซิโอ้โหทุกครั้งถั่วแล้วก็ข้าวโพด
มันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน
ติดรสโซดาเลย
ข้าวโพดก็มี
แก้หิวได้
ข้าวโพดก็มี
เพลินด้วย
อันนี้วันนี้กินหมดไปแล้ว1ถุงอันนี้เป็นรสชีสซาชอบชีส อีกอย่างหนึ่งลืมไป
อ๋อกินถั่วนี้
สำหรับ คนหนองแค ให้ไปซื้อได้ที่ร้านเจเบียนะจ๊ะร้านเจเบียอยู่ตรงข้าม โลตัสเยื้องๆโรงเรียนนาเลิง
ข้าง ข้างโรงเรียนนาเริ่มใช่
ใช่ให้ไปซื้อได้ที่นั่นถ้าเกิดคนหนองแคหรือว่าสระบุรี ก็มาถ้าผ่านมาหนองแคก็มาเอาได้ที่ร้านเจเพราะว่าจะได้ไม่ต้องส่งไปรษณีย์เสียค่าขนส่ง ส่วนคนสระบุรีก็ลองแอดไปถามพี่เขยดูแล้วกันเดี๋ยวโซดาจะให้ไลน์ไว้บนหัวคลิปนะไว้สั่งไว้อะไรได้เลยสอบถามไม่ต้องไลน์มาหาโซดานะจ๊ะโซดาแค่มาโปรโมท ให้พี่สาวพี่เขย ฟิน เนี่ยเอาถั่วเขียวมาหน่อย
กินอะไรก็อร่อย โซดาพากินตลอด
แบ่ง มันอร่อยจริงทุกคนพี่แน็กอร่อยไหม
ฮะ
ถั่วอร่อยไหม
ไหนชิมสิ
แหมอย่ามาชิมสิเอาเวลาจะมาบอกว่าเอาถั่วมาให้ด้วย
<laughs> ไม่กลัวติดนะ
เสพติดมันคือถั่ว กัญชา
ฉันกลัวติดนะ
เราติดแล้ว
ติดแล้ว แล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะ
ถูกมันหยุดไม่ได้
เดี๋ยว
มันอร่อยมาก
ฉันต้องสั่งยกลังตายเลยฉันอ้วนแน่เลย
สั่งยกลังได้นะจ๊ะ 2,500 บาท1ลังคะได้ ทั้ง2อย่างคะได้
ลังนึงมีกี่ห่อใหญ่อ่ะ
ถ้าเกิดว่าขายปกติอ่ะ1ห่อ60 บาทค่ะพี่แน็ก
อืมถูกถูก
แต่ถ้าเกิดว่ายกลังอ่ะจะตกห่อละ50 บาท
โอเค
จะถูกกว่านั้นใครที่อยากรับไปขาย เห็นพี่เขยบอกว่าจะให้ตัวแทนจังหวัดละ1คนมั้งหรือยังไงสอบถามเอาแล้วกันนะคะโซดาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโซดาแค่มาโปรโมทให้เพราะว่าโซดาเป็นสื่อที่คนดูเยอะเขาก็อยากให้แบบว่าคนที่ติดตามดูแล้วก็ไปสั่งอย่างเวลา หยุดก็โซดาต้องมาแจ้งเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบว่าไม่บอก
โยนมาห่อหนึ่งเลยเนี่ยเห็นป่ะให้กินสองเบนแล้วติดเลย
เห็นไหมเอาให้
โยนมาห่อหนึ่ง
นาง เห็นไหมพอกินแล้วมันหยุดไม่ได้
เออเนี่ยบอกแล้วไม่อยาก
งั้นพี่นัทเอาแบบเนี้ยลองดูแบบเนี้ย
อ่ะ
เอาลองดู
ลองดูทีอย่างเลยฉันติดแล้วเนี่ย
จริงๆนะคือแบบใครกินก็แบบคือไปซีโมเองอ่ะโซดาไม่อยากมาพูดเดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ๊ยอร่อยเพราะว่าพี่เขยพี่สาวขายถ้าคนที่ติดตามจะรู้ว่าโซดากินตั้งแต่ยังไม่ได้ขายอ่ะ ยังสอบถามเลยว่าจะไปซื้อที่ไหนดีแต่ณตอนนี้พี่เขยพี่สาวขายแล้วก็ ยิ่งฟิน หน่อยอ่ะ แนนซี่เขาก็ข้างอยู่
อืม
มันเพลินเนาะ
อร่อยเป็น
ชอบสองแบบ
นี่ใกล้ถึงสงกรานต์แล้วเนาะ
กับแก้มฉันดีเลย
ใช่
เนี่ยเอาไปฝากเนี่ย
กับแก้มฉันดี
เลิศมาก
กับแก้ม
กับแก้มฉันดีเลย
กับแก้มคุณกินเหล้าปะเนี่ย
ใช่ไหม
ถ้าอันนี้จะออกเค็มๆส่วนอันนี้จะออกหวานๆอุ้ยกลมกล่อม
อืมทำให้
อร่อยอ่ะ กินทุกวันเรากินทุกวันใช่ไหมทุกคนทุกวัน วันน้อยวันละแบบ ถ้าช่วงไหนลดความอ้วนก็อาจจะแบบกินน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดช่วงไหนไม่ลดก็อย่าไปพูดกินหมดไม่รู้กี่ห่อจะร้อนในคือพลัง ข้าวโพดก็อย่าให้พูด เพลิน ข้าวโพดพี่เราไม่ค่อยอัดเพราะว่าเขาไม่ค่อยส่งมาให้เวลาเขาไม่พอขาย
อื้อหือขายดีว่ะอืม
คือของมันน้อยอะพี่แต่อันเนี้ยคือแบบแล้วมันขายดีมากเขาสั่ง
ไม่ไหวอ่ะ
ตุนมาเยอะจริงๆแต่อันเนี้ยคือแบบมันต้องแบบสดๆใหม่ๆด้วยเขาก็เลยไม่ค่อยได้ส่งให้โซดา
ที่บ้านเรียกว่ากินเพลินเลยอ่ะ
เพลินมากอย่าพูด ไปชิมเอาเองไปสั่งเอาเองใครชอบอันไหนลองสั่งแล้วก็ลองชิมดูว่าแบบถูกใจอันไหน ข้างหลังหน้าพิมพ์นะเธอ
พิมพ์มา
พิมพ์ไป อย่าลืมฝากรายการของสลาด้วยนะคะเป็นรายการ
อร่อย
ช่องเนชั่นรายการ อะไรนะแนนซี่อ่ะโซดาถามแนนซี่ ครัวอีซี่ by เชฟจีโอ
โคอีซี่อืม
ออก on air วันไหน
on air เริ่ม on air วันที่5นี้แล้วนะคะ5 เมษายนจะ on air ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 น
อืม
ถึง 5:30 นเหรอเอ้ยถึง 5 โมง
5 โมงเย็น ตอนเย็นนะ
เป็นยัง
นั่นแหละ ก็อยู่ที่ช่องนะคะก็คือทาง True นี่ ก็จะอยู่ที่ช่อง32แต่ถ้าเป็นดิจิตอลทีวีนะคะทีวีทั่วไปก็จะอยู่ที่ช่อง22นะ The Nation
ข้ามมาเป็นขนมหวานแล้วเนี่ย
เอาโหไปถึงนู่นละ
เป็นถึงนั่นแหละ โอ๊ย7 นาทีแล้วไปดีกว่ามาแจ้งสำหรับลูกค้าหัวนะจ๊ะเดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้บนหัวคลิป
อย่าลืมถั่ว
ไปสั่งเอาเองอย่าลืมรีบสั่งนะจ๊ะเพราะว่า
เอาขนมหวาน
หยุดหลายวัน
เฮ้ยเอาขนมหวานมากินดิ
โอเคเดี๋ยวไปก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย